สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินโจจากเพจ STP สวนแตงพาณิชย์นะครับสวนแตงพาณิชย์เราอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี นะครับมาง่ายสะดวกติดถนนใหญ่เลยนะถ้าท่านใดไม่สะดวกมาที่ร้านทางร้านมีบริการจะส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับเช่นเคยวันนี้เราขอทำคลิป แกะกล่องนะครับชัดเจนนะผมทำคลิปแกะกล่องนะครับวันนี้เราได้สินค้ามา present ให้ลูกค้าดู 2 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นคือแบรนด์ TAZAWA นะครับช่วงนี้ปั๊มน้ำกำลังได้รับความนิยมนะครับแล้วก็เลือกหากันมากมายมากมีให้เลือกหาเยอะแยะมากมายหลายแบรนด์ในท้องตลาดนะครับส่วนใหญ่แล้วเครื่องพวกนี้ความต่างของมันก็คือตัวเครื่องตัวชุดปั๊ม มีความต่างไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่างานของ TAZAWA เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับของเครื่องยนต์ของเขานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตทำคลิปแกะกล่องให้ชมกันนะเราได้มา2ตัวด้วยกันนั่นก็คือ TAZAWA นะครับตัว WP20 นั่นก็คือปั๊มเป็น2นิ้วนะครับ แล้วก็ตัว WP30 ปั๊ม3นิ้วด้วยกันทั้ง2ตัวใช้เครื่องยนต์7แรงเหมือนกันนะครับแกะกล่องให้ชมณเวลานี้เลยนะครับว่าได้อะไรไปบ้างนะได้อะไรไปบ้างแบบไหนบ้างในตัวเครื่องของมันนะครับแล้วก็จะให้ดูภาพรวมของเครื่องยนต์ของเขานะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างสวยงามไหมมันเป็นแบบไหนเกรดงานยังไงนะครับโอเคมาเริ่มแกะเจ้าตัวเล็กกันก่อนนะแกะเจ้าตัวเล็กกันก่อนนะครับตัวปั๊ม2นิ้วมา คลิปแกะกล่องนะแกะกล่องนะครับ Unbox นี่ ให้ดูกันเลย มา แกะจริงๆแกะจริงๆผมยังไม่เห็น ตัวมันจริงๆเลยเหมือนกันกับท่านผู้ชมเลยนะนี่ ของเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับรวมไปถึงนี่เห็นไหมเขาจะมีใบรับประกัน จากบริษัทเขา VB Engine นี่ เขียน รหัสสินค้าไว้ให้โอ้โหสวยงามดีมากๆนะครับตัวนี้เขา รับประกัน ดูก่อนนะ1 ปีนะ1 ปีนะครับรับประกัน1 ปี มันมีเนี่ยของเขามีระยะระดู6 เดือน1 ปี18 เดือนนี่มีให้ดูนะครับมา ปุ๊บ ดูเลย โครงสร้างเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่กล่องเขามาจะมาแบบนี้นะ เขาจะใส่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับอ่ะมาพี่ป๊อปช่วยหน่อยครับ ฮึบโอเค ว้าว สวยดีจัง นะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด ของตัวเครื่อง TAZAWA ปั๊มสูบน้ำเครื่องสูบน้ำนะครับ WP20 นะครับเครื่องยนต์เขาใช้เป็น7แรงด้วยกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างนี่เขารับประกัน1ปีนะ เห็นชัดเจนว่าเขารับประกัน1ปีนะครับยางกันสะเทือนบล็อกหัวเทียนอะไรนี้ให้พร้อมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับอ่ะเราไปเจาะดูตัวเครื่องกันนะครับเราเจาะดูตัวเครื่องกันผมแจ้งไปแล้วเครื่องยนต์เขาเลือกใช้งานของ TAZAWA 7แรงด้วยกันนะครับหม้อกรองเป็นหม้อกรองแบบแห้งนะครับหม้อกรองแห้งนะเขียนไว้ชัดเจนนะทำความสะอาดตัวกรองทุกๆ50ชั่วโมงเนี่ยอย่างเงี้ยดีมากเขียนไว้บอกไว้นะครับดีมากเราก็จะได้ ทำตามที่เขาแนะนำนะหม้อกรองแห้งไม่มีน้ำมันอยู่ด้านในนะครับอ่ะมีแถมอะไรให้อีกนี่อุปกรณ์อยู่นี่ นี่ หัวกะโหลกนะครับเหล็กรัดนะครับแล้วก็หางปลาไหลที่เขาเรียกกันนะหรือข้อต่อเนี่ยเขาก็จะให้ไปตัวนี้เป็นปั๊ม2นิ้วนะครับเป็นปั๊ม2นิ้วนะมาเจาะกันทีข้างปึ๊บ เห็นไหม สวยดีนะ โครงสร้างเขาทำมาสวยดีนะครับสวยงาม สวยงามใช้ได้ใช้ได้ ถังน้ำมันโอ้โหแข็งปักเลยอะ แน่นปักเลยนะ เนี่ยโอ้โห แน่นเลยนะแน่นเลยนะครับแน่นเลยนะครับฝาน้ำมันนี่ฝาน้ำมันก็ยังเป็นรุ่นเก่าๆนะครับแต่ว่าก็แน่นหนาดีนะครับมีตัวกรองด้านในให้นะครับตัวกรองเพื่อให้ดูระดับน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยมีให้ ดีดีครับดีดีดีนี่นะครับ นี่เลย เครื่องยนต์เขาเนี่ยงานเครื่องยนต์เขา TAZAWA เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในบ้านเรามาพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ได้ขึ้นชื่อในเรื่องของคุณภาพของเครื่องยนต์เขานะเน้นในเรื่องการประหยัดน้ำมันแล้วก็กำลังที่เต็มจริงๆนะจริงๆนะครับอ่ะ เห็นไหมอ่ะดูเครื่องเขานะตัวของเขาตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ วัดระดับน้ำมันเครื่องมาให้นะครับ ซึ่งก็ดีครับมันช่วยเรา save ได้ระดับหนึ่งถ้ากรณีที่น้ำมันเครื่องไม่ถึงเกณฑ์เครื่องจะสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เป็นการ save แต่อย่าไปเชื่อมันมากนะอย่าไปเชื่ออะไรมันมากบางทีเราต้องตรวจเช็คสภาพแล้วก็ดูแลรักษามันให้สมบูรณ์จะดีที่สุดนะครับนี่เห็นไหมเติมน้ำมันเครื่องก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับเพราะว่าเครื่องพวกนี้เวลาลูกค้าสั่งไปเนี่ยเวลาขนส่งเนี่ย ขนส่งจะไม่อนุญาตให้เติมน้ำมันเครื่องไปนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องไปเติมน้ำมันเครื่องเอาเองนะนี่นะครับเห็นไหมยิง เลข ตัวถังมาชัดเจนสวยงาม นะครับสวิตช์เปิดปิดอ่ะเรามาดูชุดปั๊มกันเรามาดูชุดปั๊มกัน โอ้โครงนี้สวยดีนะโครงนี้สวยดีนะครับ ชุดปั๊มของเขา เป็นปั๊มแบบของ TAZAWA นะครับปาก2นิ้ว ปากดูด2นิ้วปากออก2นิ้วนะครับเนื้องานก็ดีครับก็ดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้สวยงามใช้ได้ฮะ ตัวลิ้นตัวเปิดปิดอะไรงี้ก็ดีมากๆนะ เห็นไหม มา ดูฉลากสเปคของปั๊มนะครับนี่เราอ่านจากฉลากกันได้เลยนะครับสเปคของปั๊มเครื่องยนต์เขาใช้เป็นเครื่องยนต์7แรงผมบอกแล้วนะตัว ปั๊ม ตัวนี้นะครับน้ำจะได้อยู่ประมาณ600ลิตร600ลิตรต่อนาทีนะครับ ระยะดูดของเขาเนี่ยเขาเขียนอยู่7เมตรนะครับ7เมตรคือระยะดูดของทำการปั๊มตัวนี้นะส่วนการส่งสูงของเขาเนี่ยคือ32เมตรด้วยกันนะครับ32เมตรเนี่ยถ้าถามว่าเป็นระยะทางไกลเนี่ยเอาง่ายๆนะเลขตัวพวกนี้คูณ10ให้ดูง่ายๆเดาง่ายๆนะครับคิดคำนวณง่ายๆนะ ระยะดูดสูงเท่าไหร่อยากรู้ว่าส่งไกลเท่าไหร่คูณ10โดยประมาณนะครับโดยประมาณนะเพราะฉะนั้นปั๊มตัวนี้ก็จะส่งไกลอยู่ประมาณ300เมตร ทำได้ทำงานได้นะครับแต่ดูดไม่ควรเกิน7เมตรนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกปั๊มพวกนี้จะต้องดูพวกนี้เป็นหลักด้วยนะดูพวกนี้เป็นหลักทำความเข้าใจในเรื่องของตัว ข้อจำกัดของปั๊มเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นไม่งั้นลูกค้าเลือกไปใช้งานไม่ได้ดั่งใจคิดก็โทษว่าเครื่องมันไม่ดีเครื่องมันห่วยไม่ใช่นะบางทีมันมีข้อจำกัดแบบพวกนี้ซึ่งเราจำเป็นจะต้องดูและก็ศึกษามันนะครับ เรียบร้อยเห็นไหม งานภาพรวมเขาดูสวยดีมากๆนะคือโครงเนี้ย ผมอยากให้ดูโครงเนี่ย โครงเนี่ย มันแข็งอะ เนี่ย มันแข็งมากนะแล้วเขาทำมาแนวนี้ก็ดูสวยงามกระทัดรัด ดู มันดูบึกบึนอ่ะมันดูบึกบึนแล้วก็วางดูดีนะดูดีนะครับ ตัวชุดสตาร์ทก็เป็นชุดสตาร์ทแบบลานดึงนะครับ โอ้นิ่มดีจัง เฮ้ยนิ่มดีจังนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ นี่คือ TAZAWA WP20 ก็คือปั๊ม2นิ้วปาก2นิ้วด้วยกันโอเคเดี๋ยวเราไปแกะดู3นิ้วกันเลยนะครับแกะดู3นิ้วกันเลยด้วยนะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว3นิ้วกันบ้างนะครับ3นิ้วจะเป็นอย่างไรอ่ะมา แกะกล่องนะแกะกล่องนะขออนุญาตเป็นคลิปแกะกล่องนะครับ ส่วนคลิปเครื่องดูรีวิวเสียงเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขออนุญาตไว้ติดตาม คลิปหน้านะคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะแยกกัน มา เช่นเคยนะครับ เวลาไปจะมีใบรับประกันแบบนี้ไปให้นะครับข้างกล่องเขาเขียนชัดเจนนะว่ารับประกัน1ปีด้วยกัน นะครับ นี่1 ปีรับประกัน1 ปีด้วยกันนะครับก็เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนะเริ่มน้อยแล้วนะ เริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่รับประกันเต็ม1 ปีเนี่ยเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เหลือ6 เดือน3 เดือนแล้วแต่แบรนด์นะแล้วแต่แบรนด์แต่ตัวของ TAZAWA ของ VB Engine เขายังให้1 ปีอยู่ซึ่งดีมากๆนะครับต้องขอบคุณมากๆนะที่คำนึงถึงจุดนี้อ่ะ โครงสร้าง ตัวโครง ไม่ต่างนะเป็นลักษณะแบบแนวนี้เหมือนกันเก๋เก๋ เก๋ไปอีกแบบเก๋ไปอีกแบบนะครับแต่ว่าดูตัวมันจะใหญ่กว่านะตัวเครื่องมันจะใหญ่กว่า ชัดเจนแหละชัดเจนเลยอ่ะมาพี่ป๊อปครับ เฮ้ย อ่ะโอเคมา นี่ให้ดูกันจริงๆผมก็ดูพร้อมลูกค้านี่แหละ ผมก็ดูพร้อมท่านผู้ชมนะ เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ อ่ะ อุปกรณ์ที่แถมให้มีอะไรบ้างนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะ อุปกรณ์มาตรฐานของตัวเครื่องบล็อกหัวเทียนยางกันสะเทือนนะพวกนี้คือให้เป็นมาตรฐานที่เขาจะต้องจำเป็นจะต้องให้ไปอยู่แล้วนะครับเห็นไหม รับประกันศูนย์บริการรับประกัน1 ปี ดีมากๆนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะชอบมากๆนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วง กะโหลกนะครับ หางปลาไหลที่เขาเรียกกันนะหรือว่าข้อต่อสายดูดข้อต่อทางออกข้อต่อส่งน้ำแล้วแต่จะเรียก นี่มีให้ไปพร้อมใช้งานขนาด3 นิ้วด้วยกันนะครับ มาดูกัน เห็นไหมครับ ตัวเครื่องยนต์ของเขาใช้แบบเดียวกันนะแบบเดียวกันก็คือ7แรงเหมือนกันนะครับตัว 170F ก็คือเครื่องแบบ7แรงนะครับเครื่องยนต์เบนซิน7แรงนะครับต่างกันที่ชุดปั๊มตัวนี้เป็น3นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเลือกให้เหมาะกับหน้างานของเรานะครับ เห็นไหม สวยนะสวยนะดูโอ้โห ดูปั๊มดิ ดูปั๊ม ดูขนาดปั๊มดิ เห็นไหมอันนี้ไม่นี่มือผมนะ โอ้โห เบลเลอร์ผมบอกเลยอันนี้เบลเลอร์เบเต๋อ <laughs> เห็นไหมครับนี่ นะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นปั๊มแบบนี้เราคิดได้ง่ายๆเลยว่ามันกินน้ำเยอะแน่ๆเรามาดูสเปคของเขากันนะว่ามันกินน้ำเท่าไหร่ นี่ WP30 นะครับเครื่อง7แรงนะครับ เดี๋ยวดูสิ กินน้ำ 1,100 ลิตรโอ้โห ตัวนั้นมันเท่าไหร่นะ500-600ใช่ไหม ตัว2นิ้วมันเป็น2นิ้วเขาเป็น600ลิตร นะครับต่อนาที ตัวพอขึ้นมาเป็น3นิ้วเนี่ยขึ้นมาเป็น 1,100 ลิตรโอ้โห เยอะเลยนะ ต้องบอกว่าเยอะเลยนะครับเพราะโอ้โหดูขนาดปั๊มเนี่ยปั๊มมันใหญ่จริงๆนะ มันจะใหญ่กว่าปกติสักเล็กน้อยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นไหมดูความหนาของมันนะครับ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย สวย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 ผมชอบนะแล้วก็เช่นกันนะครับตัวนี้ดูดลึกจำกัดอยู่ที่7เมตรเช่นกันนะครับเช็คปากดูดลงไปเนี่ยที่ลึกที่สุดสามารถดูดได้คือ7เมตรแต่ส่งสูง56เมตร56เมตรโอ้โห เฮ้ย เยอะนะ แล้วอย่างที่ผมแจ้งถ้าจะคำนวณเป็นระยะทางไกลเนี่ย56เมตรคูณ10เลยเอาง่ายๆประมาณ500เมตรทำงานได้เฮ้ย โอเคนะ โอเคเลยนะครับแล้วดูงานประกอบของเขาเนี่ยผมว่ามันเรียบร้อยดีมากๆนะ เรียบร้อยสวยงามดีมากๆเครื่องยนต์ อะไรต่างๆเนี่ยนะเห็นไหม ชัดเจนเรียบร้อยดีนะครับ เห็นไหมตัวรูระบายน้ำมันเครื่องเนี่ยก็มีให้นะครับจุดเดนตรงนี้ เห็นไหมนี่คือจุดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพอถ่ายนี้มันก็ลงรูตรงด้านล่างตรงนี้ มีให้เห็นไหม ไปสังเกตดูนะเครื่องบางเครื่องไม่มีนะ เครื่องบางเครื่องมันจะไม่มีรูนี้ให้นะ เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นรูนะเนี่ยนะเป็นรูนะพอถ่ายปุ๊บน้ำมันก็ไหลตรงนี้เราก็สามารถถ่ายออกด้านนี้ได้ซึ่งเนี่ยดีมากๆนะครับดีมากๆนะ มีเซ็นเซอร์กันน้ำมันเครื่องให้นะครับก็วัดระดับน้ำมันเครื่องก็ดี นี่นะ ตัวโครงปั๊มทำมาได้สวยงามมากๆ ดูมีมาตรฐานสูงมากๆนะครับแล้วก็งานเครื่องเขาเนี่ยผมบอกแล้วว่าคืองาน TAZAWA เนี่ย มันไว้ใจได้ในเรื่องของคุณภาพของเครื่องยนต์เขาจริงๆนะคือเขาเน้นเลย จะเห็นได้ในหลายคลิปผมเชื่อว่าหลายๆช่องทำนะเขาเน้นในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ในตัวเครื่องเขาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบเป็นเรื่องชูโรงของเขานะ ก็ถือว่าดีฮะแรงบิดแรงอะไรเขาเนี่ยสบายๆนะครับอ่ะเรามาดูคร่าวๆนะ นี่ ผมมาสำรวจดูหน่อย ตัว คาร์บูเรเตอร์เขานะครับเขาเลือกใช้เป็น SPD นะครับซึ่งแบรนด์นี้ผมไม่ค่อยเคยเห็นนะ เนี่ย แบรนด์นี้ผมไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่นะ แต่ว่า TAZAWA เลือกใช้นะครับ นี่ TAZAWA เขาเลือกใช้ตัวนี้นะ เห็นไหม มันน่าจะมีอะไร แน่นอนนะครับเขาถึงเลือกใช้นะ ผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยเคยเห็นนะแบรนด์นี้นะแต่ว่ามันน่าจะดี นะครับตัวหม้อกรองก็เป็นหม้อกรองแห้งเหมือนกันนะครับเขียน การดูแลรักษาให้อย่างชัดเจนนะครับ ดีมากๆดีมากๆสวยเลย โครงสร้างสวยเลย ไม่เหมือนใครนะโครงสร้างแบบนี้ผมว่าไม่เหมือนใครเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วโครงสร้างส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหล็กตรงๆธรรมดานะครับเขาดีไซน์ทำมาแบบนี้ผมว่ามันเยี่ยมยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวมาวางคู่กันให้ดูนะเปรียบเทียบคู่กันให้ดูว่า2ตัวนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูวางคู่กันอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้นี่ มาดูขนาด ต่างกันเยอะอยู่นะ ต่างกันเยอะอยู่นะครับระหว่าง2นิ้วกับ3นิ้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วนะผมดูจากเครื่องเนี่ยดูจากทรงเนี่ยความต่างของมันเนี่ยมันคือต่างในชุดปั๊มแบบชัดเจนมากๆเห็นไหม ปั๊มตรงเนี้ย กับปั๊มตรงเนี้ย ความใหญ่ของมันอ่ะ เป็นเท่านึงเลยนะ เหมือนเป็นอีกเท่าตัวนึงเลยนะ เพราะฉะนั้นชัดเจนผมว่ามันเรื่องการกินน้ำเนี่ยมันแน่นอนมากๆนะครับเห็นไหม ผมหมุนให้ดูรอบๆนะสวยงามสวยงามสวยงาม เอ้ยน่าใช้นะน่าใช้นะครับนี่ดูฝั่งนี้มา เฮ้ย นี่ เห็นไหม ดูปั๊ม ยิ่งเห็นอย่างนี้ยิ่งชัดเจนใหญ่นะว่าปั๊มตัว3นิ้วคือใหญ่กว่ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกให้เหมาะกับหน้างานของเรานะครับตัว2นิ้วก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะประสิทธิภาพเขาที่เขาเคลมมานะส่วนตัว3นิ้วที่สำหรับลูกค้าที่ต้องการปริมาณน้ำเยอะๆเนี่ยผมว่า3นิ้วเนี่ยตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ในส่วนของ การทดลองเครื่องนะครับการทดลองน้ำผมขออนุญาตทำแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวไว้ทำไว้ให้ดูนะไว้ทำไว้ให้ดูนะครับก็ขออนุญาตทำแยกนะแล้วก็ในเรื่องของราคานะครับผมขออนุญาตแจ้งเช่นเดิมนะครับก็จะแจ้งไว้อยู่ในช่องของรายละเอียดคลิปสินค้านะครับเนื่องจากถ้ามีการเปลี่ยนแปลงระดับราคาอะไรเงี้ยมันจะได้แก้ไขกันได้ง่ายเนาะไม่ได้ยึดตาม ในคลิปซะอย่างเดียวนะครับเพราะพอพูดตามในคลิปปุ๊บลูกค้ามันมีการปรับราคาขึ้นลูกค้าก็แจ้งว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นเหมือนในคลิปเลยนะครับอันนี้ก็คือปัญหาหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตนะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเราจะได้ทำแก้ไขได้ง่ายๆนะครับโอเค วันนี้คลิปนี้สำหรับการแกะกล่อง เครื่องสูบน้ำ TAZAWA นะครับทั้ง2ตัวนี้คงต้องลาไปเพียงเท่านี้นะผมว่าเนี่ย มันนิ่มนะปกติถ้าเคยดึงอ่ะมันจะหนักๆหน่วงๆใช่ไหมตัวเนี้ยมันนิ่มเลยนะ เนี่ย มันนิ่มเลยนะ แสดงว่าชุดด้านในเนี่ยมันน่าจะดี โอเคครับ ทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปการแกะกล่องนะครับนี่คือคลิปแกะกล่องนะครับเดี๋ยวจะมีแกะกล่องแบบนี้ให้ชมกันเรื่อยๆให้ดูคร่าวๆนะไว้ดูไว้เป็นตัวเลือกไว้เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้แอมโจต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะไว้คอยติดตามนะครับคลิปต่อไปเป็นยังไงไปดูกันนะครับสวัสดีครับ สวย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 